ผึ้งเอาเมนูสร้างอาชีพอย่างหอยทอดมาฝากกันค่ะเผื่อเพื่อนๆจะทำกินหรือว่าทำขายได้เลย เดี๋ยวผึ้งจะสอนวิธีการทำแบบง่ายๆ แค่ใช้แป้งถุงเดียวเพื่อนๆก็ทำหอยทอดขายได้แล้วค่ะ แป้งที่ผึ้งใช้วันนี้ผึ้งใช้แป้งหอยทอดหมีคู่ดาวเป็นแป้งสำเร็จรูป จะทำแบบแป้งกรอบแป้งนุ่มก็อร่อย แป้งตัวนี้เขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องปรุงเพิ่ม แค่ฉีกถุงแล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าได้เลย เราก็ตักตัวแป้งใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเย็นจัดลงไปผสมกับตัวแป้ง เราจะทำการผสมตัวแป้งให้ละลายให้หมดเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นตั้งพักไว้ สิบ นาที ในระหว่างที่พักแป้งเรามาทำน้ำจิ้มกันต่อค่ะ มีส่วนผสมของซอสพริก น้ำจิ้มไก่ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาทำตัวหอยทอดกันต่อ แป้งที่เราผสมไว้นะคะ ตักมาสองทัพพีใส่ลงไปในตัวหอย จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมซอย คนผสม ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนก็เอาตัวแป้งหอยทอดลงไปทอดได้เลย ทำการเกลี่ยหอยนะคะ ให้ทั่วกระจายแผ่นแป้งมันจะได้ดูสวยงามแล้วก็น่าทาน ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็ยีไข่ให้กระจายทั่วแผ่นแป้ง เราจะทำการทอดนะคะ จนตัวแป้งด้านล่างนะคะ สุกกรอบสีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับตัวแป้งนะคะ ผึ้งจะใช้จานทำการกลับแป้งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทอดต่อในตัวกระทะ เราจะทอดให้อีกด้านนะคะ กรอบ หอยทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดตัวถั่วงอกต่อ พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอม จากนั้นก็ใส่ถั่วงอกลงไปผัด เติมซอสปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดไม่ต้องให้นาน จากนั้นก็ได้ห่อได้ตัวถั่วงอกแล้วก็ไปจัดจานกันค่ะ เอาตัวหอยทอดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แป้งจะมีความกรอบนะคะ โรยด้วยพริกไทยป่นตามด้วยหัวต้นหอมซอย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งจะมีความกรอบนะคะ จะทำเป็นแป้งกรอบหรือว่าแป้งนุ่มก็อร่อย เพราะแป้งตัวนี้เขาปรุงผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว เหมาะมากสำหรับแม่ค้าทำขายนะคะ เพราะว่าไม่ต้องมานั่งตวงนะคะ แค่ฉีกถุงผสมแป้งก็ทำหอยทอดขายได้แล้ว และที่สำคัญรสชาติของเขากลมกล่อมแป้งกรอบ เผื่อเพื่อนๆนะคะ จะนำไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยค่ะ